รับไหมคะ ไก่ทอดเกลือค่ะ
เดี๋ยวไม่ไปบายแม่เรา
ขายแค่สองสีหมดไปแล้วสองกะละมังใหญ่นะเนี่ย แล้วถ้าเกิดมีคนถามว่า อยากจะมีคนมาเรียนสูตรเงี้ยพี่ขายไหม
ก็ให้อยู่นะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Food Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดมโนรมสี่นะครับอยู่ถนนเลียบคลองสองนะครับ ถนนนี้นะฮะคนเดินเยอะของซื้อของกินก็เยอะมากนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเจ้านี้เจ้าดังนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับร้านนี้นะครับ ขายถูกมากๆแล้วคนก็ซื้อเยอะนะครับเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งซาไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง กล่องเท่าไหร่คะกล่องละห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยสิบห้าบาท
เอาสองกล่องเดี๋ยวมาเอานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้วแป๊บเดียว
โอ้ยร้อยทำไม่ทันเลยเว้ยมีมา
ถุงถุงเล็กนี่เท่าไหร่นะพี่นะ
สามห้า
สามห้านะครับถุงเล็กนี่สามห้าถ้าเป็นถุงใหญ่นี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะฮะสิบบาทครึ่งโลนี่จะเป็นอัญชันนะครับทุกคนสีสวยมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ทำนะใช้มะม่วงอย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูมะม่วง เดี๋ยวให้พี่เขาปอกก่อน เนี่ยเป็นใช้มะม่วงแบบ น้ำดอกไม้นะครับไม่ได้ใช้มะม่วงแบบแก้วขมิ้นนะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เป็น เป็นมะม่วงที่เข้ากับข้าวเหนียวมากนะฮะมะม่วงเนี้ยนะอย่างอื่นไม่ค่อยเข้านะฮะผมกินแล้ว ข้าวเหนียวมะม่วงพี่มีขายทั้งปีเลยไหมครับพี่
ค่ะทั้งปีค่ะ
ทั้งปีเลยนะฮะ อืม แล้วน้ำดอกไม้มันออกทั้งปีไหมพี่
จริงๆก็มีทั้งปีนะคะ แต่มันจะราคาแตกต่าง
อ๋อถ้าเป็นไม่ใช่หน้ามันเพราะว่ามันแพงแน่นอน
นอกฤดูมันก็จะแพง ใช่ค่ะ
ใช่ผมว่าตรงนี้เป็นน้ำลูกค้าเข้าใหม่แล้วนะทุกคนร้านนี้ขายดีมากๆนะทุกคน อยู่ที่ตลาดมโนรมสี่นะฮะตลาดนี้โล่งโปร่งสบายมากเดินสบายๆ
หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้ชุดละห้าสิบ มีห้าสิบค่ะค่าสีอะไรคะ มีช้อนพลาสติกไหมคะ
มะม่วงจะเอ่อมะม่วงจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เป็นไซส์ใหญ่นะครับเป็นไซส์ใหญ่สวย ต้องเป็นน้ำดอกไม้นะถึงจะกินอร่อยนะฮะ นะครับ
ไม่มันบัญชีมันมีปัญหา
นี่นะขายดีมากๆนะทุกคนขายถูกด้วย
ฮะ
เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทค่ะครึ่งโล
นี่เจ็ดสิบบาท
สามห้าเก้า
คุณพี่ขายข้าวเหนียวมะม่วงมาได้กี่ปีแล้วครับผม
ประมาณยี่สิบปีได้ค่ะ
ข้าวเหนียวมูล
ค่ะ
เชิญแล้วเชิญแล้ว
ข้าวเหนียวมูลขายไง
มีสามห้ากับเจ็ดสิบค่ะ
นี่ทุกคน
อ่า
ร้านพี่อมรรัตน์ขายดีมากๆร้านนี้นะฮะอยู่ตลาดมโนรมสี่ นะครับ
เอาเจ็ดสิบอันหนึ่ง
มีถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปขายต่อพี่ก็ยังทำให้ได้นะ
สามารถ
ร้านขายมา ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะยี่สิบ ปีแล้วไม่ธรรมดาสำหรับร้านนี้
สามห้าเก้า
สามห้าเก้าครับ
สองแปดสามหนึ่ง
อันนี้จะเป็นน้ำกะทินะฮะ
สองแปดสามหนึ่ง
สามห้าเก้า
สามห้าเก้าครับ
ค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
คือการกินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยจะต้องมีกะทิที่มันตัดกันลงตัวนะฮะตัดกันลงตัวมันถึงจะอร่อยอร่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นกล่องนี้คุณพี่อมรรัตน์ขายเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะฮะเนี่ยห้าสิบบาทนะครับพร้อมกับ กะทิหนึ่งถุงแบบนี้นะฮะ นะพร้อมกับกะทิหนึ่งถุงแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นข้าวเหนียวก็คือสามสิบห้า ถ้าเป็นแบบนี้เจ็ดสิบบาทนะครับ อ่าถูกต้องนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะสั่งไปเป็นของหวานนะลองโทรมาสอบถามได้นะฮะลูกค้าเข้าตลอดเลยฮะทุกคนพี่เขาทำไม่ได้หยุดจริงๆนะฮะร้านเนี้ย อืมลูกค้าเข้าใหม่แล้ว ขายดีมากๆนะฮะร้านนี้
หวานมาก
มีประสบการณ์ขายมากว่ายี่สิบปี นะครับยี่สิบปีแล้ว
ห้าสามห้าหกสิบบาทค่ะ
ถ้าอย่างมะม่วงพี่ขายหน้าร้านนี้ขายยังไงครับผม
โลละห้าสิบบาท
โลละโอ้โหลูก เพื่อนๆครับดูลูกใหญ่กว่ามือผมอีก ถูกมากเลยนะทุกคน ถูกมากๆพี่เขาขายไม่แพงนะฮะร้านนี้ก็เลยอยู่ได้มาถึงยี่สิบปีนะครับอย่างพี่ข้าวเหนียวนี่ลงวันละกี่ถังผมเห็นถังนี่สังเกตเห็นนี่สามกะละมังป่ะครับ
ใช่ค่ะสามกะละมัง
ป๊า ดทุกคน สุดยอดเลยฮะ
แต่ก่อนเยอะกว่านี้นะห้ากะละมังแต่ไม่ไม่ทันเอาไม่ไหว
เยอะกว่านี้เหรอ อ๋อแต่ว่า มันอาจจะเป็นช่วงโควิดป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นช่วงโควิดแหละ ถ้าไม่โควิด
ถ้าเกิดมีเพื่อนๆที่ดูทาง YouTube โทรมาสั่งออเดอร์ก็รับด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่านะครับ ได้นะพี่รับทำได้จะเอากี่กล่อง มารับได้เลยนะฮะ ตอนนี้เหลือแต่อัญชันละ
ค่ะ
ตอนนี้มูลไม่หมดแล้วนะฮะขายไวมากนี่เพิ่งห้าโมงกว่าเอง นะฮะ
วันนี้ก็ถือว่าช้านะพี่
ช้าเหรอ
ใช่ วันนี้เละเทะเลยร้าน
อ๋อ
หนักกว่านี้อีก จริงๆมีป้ายข้างบนนะแต่ไม่ได้ใส่ <laughs> มันรีบมันร้อน
เอาล่ะ
มันคนรีบ
คือดูทำไม่ทัน
ใช่
ทำไม่ทันทุกคนทำไม่ทันพี่ว่าทำไม่ทันจริง
เพราะว่าถ้ามะม่วงจัดร้านเต็มมันก็จะดูสวยอย่างว่าแหละพี่
อลังการอ่ะ
อย่างที่เห็นเลยคนเดียวเนาะ
ใช่ฮะ
หลายอย่างก่อก็ไม่ทัน เอาอะไรดีคะ
อืม
อันถุงค่ะเท่าไหร่คะ
สามห้าค่ะ
โอ้ทุกคนเอ้ยขายดีจริงๆร้านพี่เขา <laughs> ขายดีมากๆเพื่อนๆได้ผ่านไปผ่านมาแถวตลาดเอ่อมโนรมหรือเรียบคลองสองนะแวะมาที่ตลาดมโนรมสี่ตรงนี้ก่อนนะฮะมาอุดหนุน ข้าวเหนียวมะม่วงร้านพี่อมรรัตน์นะครับ ได้เลยนะครับทุกวันนะฮะทุกคนทุกวัน นอกจากตลาดนี้พี่ขายที่อื่นด้วยไหมฮะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่เดียวนะฮะ แล้วถ้าเกิดมีคนถามว่า อยากจะมีคนมาเรียนสูตรเงี้ยพี่ขายไหม
ก็ให้อยู่นะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หก หก สี่ ห้า หกนะทุกคน ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หก หก สี่ ห้า หกนะฮะพี่อมรรัตน์ยินดีสอนแต่ว่าต้องมาโทรมาคุยกันเองนะละอะไรราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
อยากให้มาชิมรสชาติดูก่อน
อ่าลองมาชิมดูก่อน
เพราะว่าลูกค้าลูกค้าเยอะ
ทุกคนฮะเพื่อนๆ ถ้าไม่อร่อยอยู่ไม่ได้ถึงยี่สิบปีแน่นอน <laughs> อันนี้เป็นเป็นความอร่อยการันตีเลยยี่สิบปีนะทุกคนยี่สิบปี นะฮะร้านนี้นะฮะ
หมดแล้วใช่เปล่า
เจ้าดังของตลาดเลยนะฮะร้านนี้ การที่จะทำให้มันเป็นสีแบบนี้ยากไหมพี่
ข้าวเหนียวก็อร่อยแม่ค้าก็สวย
ไม่ยากหรอกค่ะพี่เพราะว่ามัน
มากินกันได้เลย
อืม
อันแต่อันเนี้ยไม่มีสีผสมแน่นอน อันชันแท้แน่นอน
อืม อันชันเท
สีแต่วันนี้ไม่ได้ทำใบเตย
อืม แล้วสีเขียวนั้นก็เขาใส่ผสมอะไรพี่
ใบเตยล้วนๆเลยค่ะพี่
ใบเตยอ๋อเห็นเห็นบางร้านนี่มีแบบสีรุ้งเลยนะ เป็นแบบแบบ
ใช้สี
colorful เลยมันสีรุ้งเลย
ใช่ แต่รับประกันเลยอันเนี้ย
แต่ แต่ว่าร้านพี่อมรรัตน์นะครับเป็นสีธรรมชาติล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะฮะพี่เขาการันตีเลยทุกคน
การันตี
การันตีนะฮะพี่เขาพูดเสียง
แม้กระทั่งสารกันบูดตรวจเจอให้หมดเลย
สาร หนักแน่นเลยนะพูดจาหนักแน่นเลยว่า ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่เขาจะของจะหมดแล้วนะยังไม่ถึงหกโมงนะฮะทุกคนยังไม่ถึงหกโมงขายดีมากๆนะฮะ
แม่ขายหมดจะลองสวัสดีครับ ลุงอะไร เมื่อกี้แม่เรียกอยู่ว่า ลุงอะไร ลุงหวังพูด อ๋อ เออ หนูเอา
เขากำลัง
น้ำจิ้มเอาไหมลูก
เอาเดี๋ยวเอาขายไงครับ
ชุดละห้าสิบค่ะถ้าเป็นชุด
ได้ได้เอาชุดหนึ่งนะ
ได้ค่ะเอาข้าวสีอะไรดีคะ
เอา
หนูเอา
ได้
เอาอะไรคะลูก
เอาสองชุดนะ
ค่ะ
เอาเอาอย่างละสี
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาเอาจ้ะ
เนี่ยอย่าเพิ่งปิดยกยกให้ผมก่อน
ห้าสามห้าบาทค่ะ
นี่นะฮะทุกคน
ไม่ต้องทอนนะครับพอดี
ห้าสิบบาทนะ ห้าสิบบาทร้านพี่อมรรัตน์นะฮะอยู่ที่ตลาด มโนรมสี่นะครับเนี่ยชุดนี้ห้าสิบบาทถูกมากๆนะครับพี่เขาขายมายี่สิบปีแล้วนะครับขายดีด้วยหมดไปสองกะละมังแล้วนะทุกคนหมดไปสองกะละมังแล้ว
ขีดละสี่สิบบาทค่ะเข้าได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
แปดสิบห้าบาทค่ะ
ขายดีจริงๆฮะร้านเนี้ย
ข้าวเหนียวไหมคะ สี่สิบห้าบาทค่ะ
มากค่ะ
ขีดละสี่สิบบาท
สวยมาก ชุดละห้าสิบบาท ทุกคนครับ ร้านของพี่อมรรัตน์เนี่ย ขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะทุกคนกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับมีทั้งอัญชันแล้วก็มีทั้งข้าวเหนียวมูนสีขาวสีม่วงนะครับแต่วันนี้มันมันจะมีอีกสามสีแต่วันนี้ ขายแค่สองสีหมดไปแล้วสองกะละมังใหญ่นะเนี่ย ขายเร็วมากยังไม่ถึงหกโมงเย็นนะทุกคนยังไม่ถึงหกโมงเย็นขายดีจริงๆนะสำหรับร้านนี้นะ ขายมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับเพื่อนๆสนใจที่อยากจะ เอาไปเรียนแล้วไปทำอาชีพติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ผมผมจะใส่รายละเอียดให้นะครับสำหรับร้านพี่อมรรัตน์ข้าวเหนียวมูน หรือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเป็นของหวานที่ กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้นะทุกคนแล้วก็ร้านนี้ พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ
หกสิบบาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อะไรดีคะ
ของกล่องที่สั่งไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแล้วแป๊บเดียว
นี่ทุกคน
ทำไม่ทันเริ่มมีมา
ทุกคนครับ ก็จะเห็นว่าร้านพี่อมรรัตน์เนี่ยลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยนะสำหรับข้าวเหนียวมูนหรือข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้นะครับขายมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดผมมีโอกาสได้มาใหม่ผมจะมาถ่ายตั้งแต่การ set up ร้านให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ว่าร้านเนี้ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food นะครับขอขอบคุณที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ